แล้วก็จะบอกว่านะคะรถคันนี้นะคะแต่งได้เฉพาะที่เราเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านอื่นนะคะที่ไปออกที่อื่นมาแล้วก็มาแต่งที่เราทองที่เราไม่รับทำนะรับทำเฉพาะรถป้ายแดงที่ออกจากศูนย์เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่างนับดาวโตโยต้านะคะวันนี้เปิดตัวมาพร้อมกับคลิป LeaderG อัพเกรด GR Sport ตัวนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะเป็น LeaderG สีเทาแลมโบหรือว่าสีเทาดำของเรานั่นเองนะคะอัปเกรด GR Sport มาแนวหล่อๆเข้มๆเลยนะคะคันนี้ของคุณป้าสมจิตนะคะจากเกาะสมุยนะคะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนระยะทางไม่สำคัญแค่รถหล่อๆนี่ก็บินมารับถึงที่ได้เลยค่ะแล้วก็ LeaderG ตัวอัปเกรด GR Sport ของเราเนี่ยอาจจะมีการเห็นตามเพจอื่นๆว่ามีการตกแต่งให้ได้นะคะแต่ว่าของดาวเนี่ยตกแต่ง ให้กับลูกค้าพร้อมขับหล่อๆออกจากศูนย์ออกจากโชว์รูมเลยนะคะแล้วก็งานทุกอย่างที่เราทำให้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะยกเว้นฝาท้ายไฟฟ้านะคะเพราะว่าฝาท้ายไฟฟ้าไม่ใช่ของแท้ค่ะเป็นของงานซัพพลายเออร์ที่เดียวกับทางเรานะคะแล้วก็เป็นงานรับประกันนะคะแล้วก็จะบอกว่านะคะรถคันนี้นะคะแต่งได้เฉพาะที่เราเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านอื่นนะคะที่ไปออกที่อื่นมาแล้วก็มาแต่งที่เราทองที่เราไม่รับทำนะรับทำเฉพาะรถป้ายแดงที่ออกจากศูนย์เท่านั้นนะคะเพราะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าที่สนใจอยากแต่งชุดแต่ง GR Sport แบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้สามารถโทรติดต่อดาวได้เลยนะคะแต่งให้เฉพาะรถใหม่ป้ายแดงที่ออกจากศูนย์เท่านั้นพร้อมบริการตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าเป็น LeaderG นะคะตัวอัปเกรด GR Sport สีเทาเข้มๆเลยคันนี้ตัวนี้นะคะมีการเปลี่ยนไฟหน้านะคะไฟหน้าก้างปลาจากไฟหน้า Leader นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเลือกที่จะเป็นชุดแต่งแบบ เขี้ยวดำนะคะซึ่งชุดแต่งแบบเขี้ยวดำก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกเขี้ยวดำนะคะแล้วก็ชุดแต่ง GR Sport แบบเขี้ยวดำด้านหน้านะคะแล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ ให้ตัวนี้ไฟเลี้ยวยังเป็นไฟเลี้ยวเดิมของ Leader อยู่นะคะยังไม่เป็นเป็นไฟ Sequential แล้วก็ตัวโลโก้แก้วด้านหน้าเพิ่มความเท่ความสปอร์ตให้กับตัวรถ LeaderG คันนี้นะคะจบที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะคำว่าจบที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท คือการบวกราคาตัวรถนะคะจะไม่มีส่วนลดเพราะว่าบวกมาแต่งอุปกรณ์มูลค่านะคะการแต่งแสนกว่าแน่นอนค่ะแต่แสนกว่าของเรามีหลายอย่างให้นะคะทั้งหลังคาดำแล้วก็มีตัวฝาท้ายไฟฟ้าให้นะคะคำว่าบวกราคาตัวรถนะคะไส้ในอาจจะมีหลายอย่างให้ลูกค้าได้ดูกันแต่ว่าต้องโทรมาสอบถามค่ะว่ารายละเอียดแต่ละท่านนั้นใช้ต่างกันนะคะหรือว่าจะบวกหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นบวกได้หมดค่ะหรือว่าไม่บวกราคาตัวรถก็ได้ขึ้นอยู่กับของแต่งที่ลูกค้าต้องการนะคะแล้วต่อมานะคะนี่เลยลูกค้าเลือกเองนะคะแล้วก็หล่อมากๆเข้ากับตัวรถเลยตัว LeaderG อันนี้เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะคะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะคะเธอล้อเดินขนาด สิบแปดเธอนู้นเป็นล้อก้านดาบเซตแวมไพร์หล่อๆเลยนะคะดูได้เลยนะคะเปลี่ยนจากขนาด สิบแปด เป็น ยี่สิบ หล่อมากๆเท่มากๆ LeaderG คันนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นเพราะสีมันเข้มนะคะคันนี้มีการทำหลังคาดำด้วยนะอาจจะมองไม่เห็นแต่รบกวนตากล้องซูมเข้ามานิดนึงนะคะทำหลังคาดำเหมือนตัวสีขาวเลยนะคะเสา เอ กระจกมองข้างแล้วก็ตัวหลังคานะคะเพิ่มความเข้มให้กับตัวรถอย่างเท่ๆเลยคันนี้สีเทาลูกค้าต้องการให้คุมโทนนะคะพอลูกค้าต้องการให้คุมโทนหล่อๆเข้มๆเนี่ยตัวคิ้วตรงนี้นะคะจะไม่ได้มีการติดคิ้วโครเมียมเพื่อให้ตัวโครเมียมเข้ามาตัดกับสีรถเราจะยังใช้คิ้วโครเมียมเดิมที่เป็นสีดำของตัวรถที่ติดมานะคะแล้วก็ถ้าจะสมบูรณ์ยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นตัวมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะในส่วนของด้านข้างก็ไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดมีแค่ล้อแม็กนะคะที่เพิ่มความหล่อเข้ามานั่นเองนะคะลูกค้าดูได้เลยว่าด้านข้างนี่คือหล่อมากๆนะคะคันแรกนะคะแล้วก็ลูกค้าเลือกของแต่งด้วยตัวเองเลยค่ะเท่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันค่ะ โอเคค่ะในส่วนของด้านท้ายนะคะตัวนี้ไฟเลี้ยวยังเป็นไฟเลี้ยวเดิมไม่ใช่ไฟเลี้ยว sequential นะคะเป็นไฟเลี้ยวที่ติดมากับ Leader นะคะแต่ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะในส่วนของสปอยเลอร์หลังก็มีการทำสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคาดเอวเป็นตัวเดิมของของตัวรถนะคะไม่ได้มีการทำเพิ่มถ้าลูกค้าต้องการให้คุมโทนก็สามารถเลือกเป็นสีดำแบบนี้หรือว่าทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้ที่เป็นคาดเอวสีเทานะคะโลโก้แก้วด้านหลังนะคะติดให้มีความสปอร์ตและความสวยงามภายในตัวเลยนะคะลูกค้าสังเกตว่าตัวคิ้วตัวนี้นะคะจะคุมโทนได้เป็นอย่างดีกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งแบบ GR Sport นะคะตัวนี้นะคะระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ครบอย่างที่รีวิวมาในคลิปก่อนๆนะคะแล้วก็ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าให้นะคะ นี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้าของเราก็จะมีระบบคลิกเซนเซอร์ให้เป็นงานของซัพพลายเออร์ที่ดีลกันเข้ามานะคะไม่ใช่งานแท้นะคะแต่เป็นงานของซัพพลายเออร์แต่เราก็มีรับประกันให้ทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นกล่องเดิมที่จะต้องคืนลูกค้าส่วนภายในนะคะก็จะมี ถาดผู้ท้ายให้กับลูกค้านะคะแล้วก็คันนี้มีการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าในการที่บวกราคาตัวรถ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะคะมูลค่าของจะไม่เท่ากันเนื่องจากความต้องการของลูกค้าในแต่ละอย่างในแต่ละมูลค่าของแถมที่ลูกค้าจะเอาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะไม่ต้องดูคลิปแล้วก็ไป วิเคราะห์เองนะคะว่าได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ดอกเบี้ยตรงนี้ไม่ได้ดอกเบี้ยตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการบวก ห้าหมื่น เนี่ยจะอยู่ที่เรทดอกเบี้ยที่ดาวต้องที่ดาวระบุให้แต่ถ้าบวกอีก สามหมื่น ดอกเบี้ยจะถูกลงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าสามารถโทรสอบถามดาวได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะวันนี้ลากันด้วยคลิป fortunerleader G คุมโทนเข้มๆสีดำพร้อมล้อเซ็ตล้อแวมไพร์ขนาด ยี่สิบ นี้นะคะคลิปหน้ามีอะไรมาให้ลูกค้าดูอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ